สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอพูดถึงเจ้านี่นี่อุตส่าห์หา prop มาให้นี่เขาปลูกเองนะ เห็นป้า สวยมากเลยกระชายที่บ้านหมอนี่ปลูกในกระถางกับมีปลูกเป็นแถบเลยนะ หมอบอกเฮ้ยทำไมนี่ปลูกเยอะขนาดนี้คะ หมอไม่รู้เลยไม่ได้เดินไปทางสวนข้างหลังไง นี่บอกว่าก็ช่วงนี้ไวรัสระบาดหนูต้องกินกระชายน้ำกระชายเขาบอกต้านไวรัส หมอก็เลยจะมาพูดเรื่องกระชายให้ฟังเลย เนี่ยดูดิ หมอก็โดนกินอยู่นะเนี่ยหมอไม่รู้เลยว่าเป็นที่นีปลูกเอง แต่นีเอามาโชว์ใน prop สวยมากเลยเนอะปลูกได้เก่งมากอ่ะ มาฟังเรื่องกระชายกันค่ะ กระชายที่เราพูดถึงกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นกระชายขาวนะคะมันเป็นทั้งทำเป็นอาหารก็ได้เป็นยาอายุวัฒนะเลยนะ คือเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆอ่ะเป็นอาหารที่ทำเป็นอะไรบ้างอะคะแกงป่าเห็นนะแกงป่าส่วนใหญ่มีกระชายอะไรอีกอะคือผัดเผ็ดอะไรต่างๆกระชายเพราะมันมีฤทธิ์เผ็ดร้อนค่ะกระชายจะเป็นสมุนไพรที่ฤทธิ์เผ็ดร้อนงั้นช่วยเรื่องอะไรคะฤทธิ์เผ็ดร้อนในพวกขิงข่าตะไคร้กระชายเนี่ย ช่วยระบบการย่อยไฟย่อยจะได้ดีงั้นไอ้พวกคนที่ท้องอืดท้องเฟ้อการย่อยไม่ดีกินกระชายด้วยค่ะมันเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเพิ่มระบบการย่อยไฟย่อยจะดีขึ้นนะคะ และกระชายมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่เรารู้กันอยู่ว่าช่วยต้านไวรัสช่วงนี้ให้กินกระชายเพราะมีสารชื่อว่าแพนดูลาติน A กับพินอสโทพิน พวกนี้ค่ะสารที่ต้านอนุมูลอิสระ2กลุ่มนี้จะช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียต้านเชื้อไวรัสไม่ใช่แค่ไวรัสนะคะแบคทีเรียก็ช่วยด้วยคือมันกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันว่าง่ายๆสารในกระชายเนี่ยค่ะ แพนที่เขาศึกษากันมาเลยนะแพนดูลาติน A กับพินอสโทปินนะคะแล้วก็ช่วยลดการอักเสบในร่างกายด้วยสารในกระชายช่วยลดการอักเสบในร่างกาย งั้นไอ้พวกสมัยก่อนที่เขาแบบปากเปื่อยเป็นไซนัสอักเสบผิวหนังอักเสบบ่อยๆเขาให้กินกระชายค่ะเพราะว่ามันจะพอลดการอักเสบแล้วเนี่ยผิวจะสมานดีลดเขาเรียกว่าช่วยการสมานของแผล พวกการอักเสบต่างๆก็จะดีขึ้น แล้วก็หลักๆคือช่วยเพิ่มเลือดไหลเวียนเขาเลยบอกว่ากระชายนี่เป็นยาชูกำลังอ่ะแบบสดชื่นสมองเฟรชเลือดไหลเวียนไปสมอง แล้วก็อะไรล่ะไอ้พวกที่แบบสมมติออกกำลังกายมาปวดกล้ามเนื้ออันนี้เป็นตะคริวบ่อยๆคือเลือดไม่ค่อยไหลเวียนไปที่กล้ามเนื้อนั้นๆค่ะพอกินกระชายไปจะช่วยเพิ่มเลือดไปไหลเวียนและหลักๆเลยนะไอ้พวกของนกเขาไม่ขันโอ้โหกล้ามหลอดเลือดเล็กๆใน อวัยวะ penis น่ะมันจะมี corpus cavernosum corpus spongiosum เนี่ยค่ะสารในกระชายเนี่ยจะเพิ่มเลือดไหลเวียนก็ถึงเรียกว่ายาชูกำลังไงช่วยแบบเป็นยาบำรุงว่าง่ายๆแล้วกระชายมีหลักๆมันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยนะงั้นในคนที่มีปัญหาเรื่องแบบเฮ้ยนกเขาไม่ขันฮอร์โมนฉันไม่ balance ทานเลยค่ะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดี นั่นคือกระชายเนี่ยแทบช่วยหลายเรื่องนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมดุลฮอร์โมนต้านเชื้อหลอดเลือดไหลเวียนนั้นคนที่มีแบบชามือเท้าเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ Raynaud phenomenon น่ะระบบการไหลเวียนเลือดมันไม่ค่อยดี ไปอยู่ที่ไหนทำไมนิ้วมือเย็นเขียวช้ำเหมือนไปแช่น้ำเย็นมาเลยแท้จริงอยู่ในห้องธรรมดาเนี่ยก็คือเลือดไหลเวียนไปตามปลายมือปลายเท้าไม่ดีไหลเวียนไปตามอวัยวะเพศไม่ดีอวัยวะก็เลยแบบนกเขาไม่ขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบไม่ fresh ไม่สดชื่นหากระชายทานเลย ซึ่งปกติหมอก็แนะนำเป็นทานเป็นในอาหารทั่วไปไม่ต้องเขี่ยกระชายออกอ่ะคือทานรวมอ่ะแกงป่าก็ตักสมุนไพรมาบ้างผัดเผ็ดก็มีปลาปนกับกระชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ทานเป็นอาหารทั่วๆไปไม่ใช่เขี่ยออกมันมีประโยชน์แต่ก็คือบางคนก็แบบต้องการให้มันเยอะขึ้นก็เป็นคั้นน้ำค่ะเป็นสกัดเย็นคั้นกินวันละแก้วพอค่ะทุกอย่างถึงจะดีก็ทางสายกลางด้วยไม่ใช่แบบโหทานเยอะไปร่างกายก็ร้อนเกินเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนใช่ไหมก็คือทุกอย่างให้ balance ก็คือกินกระชายหมอว่ากินเป็นอาหารหรือไม่ก็คือทานเป็นน้ำ สกัดเย็นคั้นสดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะได้น้ำกระชายวันละแก้วเพียงพอเลยค่ะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าก็ฉันเป็นโรคแล้วอะตอนนี้คือเป็นเชื้อไวรัสอยู่มีการอักเสบอยู่หรือแบบเฮ้ยฉันสมองไม่เฟสอะไรร่างกายหลอดเลือดอักเสบนกเขาไม่ค่อยขันอยากจะรักษาอันนั้นอาจจะต้องเป็นทานเป็นสารสกัดเพราะมันจะเข้มข้นคุณมาทานกระชายอย่างเงี้ยโอ้โหมาให้มันเพื่อรักษาพวกนั้นเนี่ยมันความเข้มข้นอาจจะไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะทำยังไงล่ะเดี๋ยวได้เป็นฤทธิ์ร้อนก่อนได้ side effect ของกระชายที่แบบกินมากไปโอ้ยร่างกายร้อนไปหมดอะไรเงี้ยไข้ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือแบบมันก็ต้องรักษาสมดุลร้อนเย็นในร่างกายซึ่งอย่างนั้นอาจจะต้องเป็นทานเป็น supplement ทานเป็นอาหารเสริมเป็นสารสกัดของกระชายเลยอย่างนั้นมันก็จะเข้มข้นขึ้นซึ่งคนมาบอกว่าหมอคะแล้วแบบว่า เนี่ยระบบหลอดเลือดไม่ดีเลยสมดุลฮอร์โมนไม่ดีเลยวัยทองแล้วอายุเยอะแล้วอยากจะให้แบบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องหลอดเลือดซึ่งหมอก็ทำกระชายเข้ามานะคะเป็นอยู่ใน Bio D Plus เนี่ย Bio D Plus ซึ่งก็มีกระชายอยู่ในนั้นด้วยเป็นสารสกัดจากกระชายเลยค่ะ เป็นแบบ อะไรล่ะ Panduratin A Pinostropin อยู่ในนั้นเลยซึ่งช่วยบำรุงหลอดเลือดช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนซึ่งใน Bio D Plus ไม่ได้มีแค่สารสกัดจากกระชายค่ะเพราะหมอแบบเฮ้ยทำไมอ่ะฉันจะต้องกินแค่ Bio D Plus คือกระชายอย่างเดียวเหรอหมอใส่นั่นค่ะ flaxseed เนี่ยมันเป็น ตัวโอเมก้า3จากพืชใช่ไหมคือได้เป็นไฟโตเอสโตรเจนน่ะซึ่ง คนที่วัยทองแล้วมีปัญหาเรื่องสมดุลฮอร์โมนไม่กิน flaxseed นี่ถือว่าพลาดงั้นคนไข้วัยทองที่มาหาหมอบอกว่าหมอคะร้อนวูบร้อนวาบฮอร์โมนเมนมั่วเมนรวนไปหมดเลยหรือผู้ชายที่มีปัญหา ฮอร์โมนไม่สมดุลแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลอดเลือดมีปัญหาทาน flaxseed เลยค่ะ flaxseed มันมีสาร lignan มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากมันมากกว่าไอ้พวกเมล็ดเม็ด flaxseed จะเป็นเม็ดเม็ดเหมือนเม็ดไข่แมงสาบที่ต้องเอามาปั่นใช่ไหมที่หมอบอกหมอเคยทำคลิปเรื่อง flaxseed ไว้แล้วคือถ้าเอา flaxseed มาทานเนี่ยต้องทำเม็ดข้างในให้แตกก่อนค่ะปั่นให้ได้โอเมก้า3ข้างในให้ได้สาร phytonutrient ข้างในซึ่งมันมีสาร lignan ใน flaxseed เนี่ยมากกว่าในเม็ดทั่วไปถึง800เท่าคือ flaxseed เนี่ย lignan สูงมากเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมีไฟโตเอสโตรเจนจากธรรมชาติมันจะไปบล็อก xenoestrogen คุณกินอะไรมาล่ะคุณไปกิน อาหารใส่ถุงร้อนๆถุงพลาสติกไปซื้อน้ำเต้าหู้อยากจะบำรุงสมดุลฮอร์โมนกินน้ำนมถั่วเหลืองแต่ผลสุดท้ายใส่อยู่ในถุงร้อนๆซึ่งมันก็มีสาร BPA ซึ่งไปเป็นซีโนเอสโตรเจนเข้าไปในร่างกายค่ะหรือกล่องโฟมหรือขวดน้ำพลาสติกที่ตั้งอยู่ในรถร้อนๆพวกนี้ค่ะมันละลายสาร BPA ออกมาหรือนมวัวค่ะนมวัวก็เหมือนกันนมวัวมีฮอร์โมนจากแม่วัวแม่วัวท้องเป็นฮอร์โมนจากภายนอกเข้ามานะ ซึ่งพวกนี้ค่ะเป็นซีโนเอสโตรเจนมันจะไปทำให้ร่างกายฮอร์โมนเราไม่สมดุลฮอร์โมนรวนไปหมดบางคนผู้หญิงปวดประจำเดือนมาก ผู้ชายก็แบบอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เหวี่ยงนกเขาไม่ขันไม่หน้าไม่ผิวพรรณไม่ผ่องคือฮอร์โมนมันรวนไปหมดนะคะฮอร์โมนนี้สำคัญกับร่างกายมากๆควรหา flaxseed มาทานเลยค่ะเอามาตำบดทานวันละ1ช้อนโต๊ะแต่บางคนบอกว่าหมอคะไม่สะดวกเลยหมอช่วยทำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายฉันวัยทองชายวัยทองหญิงหรือหลอดเลือดมีปัญหาอยากจะให้หลอดเลือดมัน flow ดีหลอดเลือดอักเสบจะช่วยทานอะไรหมอก็แนะนำไปทานบีทรูทไปทาน flaxseed ไปทานพวกกระชายปรับหลอดเลือดได้ดีมาก เขาก็บอกว่าโหมันหาลำบากมากให้หมอช่วยทำหน่อยหมอทำตอบโจทย์ค่ะตอบสนองให้แต่บอกทุกคนว่าถ้าไม่สะดวกไม่ได้อยากโอ้โหกินอาหารเสริมไบโอดีพลัสหา flaxseed ทานเลยค่ะของหมอขนาดหมอทานเสริมนะหมอยังมี flaxseed ทานวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะด้วยนะก็คือมันได้ประโยชน์อื่นๆด้วยแต่เพื่อนๆที่แบบว่าไม่สะดวกจริงๆหลอดเลือดฉันอักเสบสมดุลฮอร์โมนฉันรวนวัยทองวูบวาบไปหมดเลยกลางคืนนอนไม่หลับทุกอย่างมันเกิดจากความไม่สมดุลของหลอดเลือดและฮอร์โมนเนี่ย ก็หมอก็ทำเนี่ยแหละค่ะมี flaxseed สารสกัดจาก flaxseed flaxseed มีทั้งตัวปรับสมดุลฮอร์โมนตัวช่วยหลอดเลือดใช่ไหมแล้ว flaxseed มันเป็น mucilage นะมันกวาดลำไส้ล้างลำไส้ด้วยแล้วไปบล็อกฮอร์โมนตัวไม่ดีไล่ xenoestrogen ออกแล้วใส่เป็นไฟโตเอสโตรเจนจาก flaxseed เข้าไปแล้วมี lignan มากกว่าทั่วไปใน800เท่าหมอใส่สารสกัดจาก flaxseed เข้าไปด้วยแล้วก็มีบีทรูทค่ะบีทรูทนี่หมอพูดในเรื่องคลิปเรื่องเพศที่หมอเคยพูดไว้ว่าใครที่มีปัญหาอยากจะเรื่องหลอดเลือดมันปึงปังดีหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองหลอดเลือดเลี้ยงอะไรต่างๆกินบีทรูทเลยค่ะเพราะบีทรูทเนี่ยมีสารบีทานินที่แดงๆอ่ะ พวกสารไอ้พวกนั้นแหละค่ะมันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากจะกระตุ้นไนตริกออกไซด์ซึ่งได้รางวัลโนเบลเลยนะไนตริกออกไซด์นี่บอกว่าให้เลือดไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆได้ดีมากงั้นใครที่มีปัญหาหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเป็น stroke เป็นหลอดเลือดหัวใจเป็นหลอดเลือดปลายมือปลายเท้ามีปัญหานกเขาไม่ขัน กินบีทรูทค่ะหาบีทรูทมาทานหรือสารแดงๆแตงโม มะเขือเทศไลโคปีนมะเขือเทศเนี่ยเด่นๆไลโคปีนนะนี่ในไบโอดีพลัสหมอก็มีไลโคปีนนะซึ่งคือบางคนกินมะเขือเทศได้กินค่ะแต่มะเขือเทศจะได้ไลโคปีนคุณต้องทำให้สุกคือไปสุกคือไปโดนความร้อนไปเข้าจะไมโครเวฟจะเข้าต้มเป็นซุปมะเขือเทศจะมาเคี่ยวอะไรก็ได้ให้มันได้ไลโคปีนค่ะแต่ถ้าเกิดคนไม่สะดวกแบบหมอเนี่ยหมอก็ทานมะเขือเทศเองทุกวันแต่หมอก็ทานไบโอดีพลัสบำรุงหลอดเลือดด้วยนะคะเพราะเราก็ใกล้ 50สมดุลฮอร์โมนควรจะต้องปรับค่ะ ซึ่งแล้วในไบโอดีพลัสใส่สารสกัดจากใบแปะก๊วย ซึ่งคนจะรู้กันอยู่แล้วว่าในใบแปะก๊วยมีสารที่ชื่อว่าเทอร์ปีน มีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์ พวกนี้เคยได้ยินไหม quercetin ที่ได้แบบ quercetin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมาก ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มไฟโวนอยด์ค่ะ ฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์ ซึ่งอยู่ในใบแปะก๊วย คนจะบอกว่า เฮ้ย กินใบแปะก๊วยเรื่องสมองไม่ใช่หรอ ตอนแรกคนจะเข้าใจว่าเม็ดแปะก๊วย แท้จริงแล้วอยู่ในใบเยอะกว่าเยอะเลยค่ะ ใบแปะก๊วยช่วยบำรุงสมอง ลดอัลไซเมอร์ ลดต่างๆโรคทางสมอง เพราะมันเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมอง งั้นในใบแปะก๊วยเนี่ยจะลดอาการที่แบบที่ บางคนเนี่ยจะมีปัญหาที่ปลายมือปลายเท้าเย็นมากๆอ่ะเขาเรียกว่าภาวะ Raynaud phenomenon จะเกิดในคนที่แบบมีการทำลายที่หลอดเลือดง่าย เช่นเป็นภูมิทำร้ายตัวเอง SLE รูมาตอยด์หรือคนที่ต่อมหมวกไตไม่ทำงานไม่ดีหลอดเลือดไม่สมดุลปัญหาฮอร์โมนรวนเนี่ยแหละค่ะ ก็คือกินสารสกัดจากใบแปะก๊วย ซึ่งหมอไม่ได้แบบ คือหมอต้องการทำไบโอดีพลัสมา1เป็นจากธรรมชาติ อันที่2คือบำรุงหลอดเลือด ปรับสมดุลหลอดเลือดในร่างกายให้หลอดเลือดดี แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย งั้นจะเหมาะคนที่แบบวัยทอง ฮอร์โมนรวน หลอดเลือดมีปัญหาอายุเยอะๆแล้ว เป็นโรคเกี่ยวกับ เพราะการอักเสบของหลอดเลือดเป็นตัวตั้งต้นของโรคทุกๆโรคว่าง่ายๆ ก็คือจะโรคเบาหวานความดันไขมันก็เกิดจากหลอดเลือดไปเลี้ยงตับอ่อนไม่ดี มันก็เลยเป็นเบาหวานหลั่งอินซูลินได้ไม่เพียงพอ อย่างเงี้ยค่ะ หรือหลอดเลือดไปเลี้ยงไหนไม่ดีมันเกิดจากการอักเสบของหลอดเลือดทั้งนั้น งั้นคุณต้องช่วยกินสารสกัดจากบีทรูท จาก flaxseed จากใบแปะก๊วย จากกระชาย เพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนและหลอดเลือด แล้วหมอยังใส่ไลโคปีนอีก แล้วอะไรรู้ไหมคะ วิตามินซีห้ามพลาดเลย วิตามินซีร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ ต้องได้กินจากอาหารเข้าไป แล้วไม่เก็บสะสมด้วยค่ะ ขับออกทางปัสสาวะทุกวัน ต้องได้เพียงพอในแต่ละวัน ซึ่งหมอไม่อยากจะเป็นวิตามินซีจาก สารสกัด หมอจะเป็นจากธรรมชาติ ก็คือกลุ่ม Acerola Cherry ก็เลยได้วิตามินซีจาก Acerola Cherry ใส่ใน Bio D Plus ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่เด่นๆ คือกลุ่มวิตามิน B คนอายุเยอะๆ ต้องการปรับสมดุลฮอร์โมน ต้องทานกลุ่มวิตามิน B เลยค่ะ หมอเป็นวิตามิน B จาก Spinach ก็คือเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มใบอะไรล่ะ ใบพวกแปะก๊วย ใบพวก ไม่ใช่แปะก๊วยสิ ป๊วยเล้ง ผักป๊วยเล้ง ผักขม พวกนี้ค่ะ เป็นกลุ่ม Spinach ก็คือสังเคราะห์สกัดเอาวิตามิน B ออกมา วิตามิน B3 วิตามิน B6 อะไรอย่างเงี้ย จากกลุ่มพวกนั้นแต่คนจะถามว่าหมอคะ อยากได้วิตามิน B12 ด้วย หมอพยายามสรรหาวิตามิน B12 จากธรรมชาติ แต่ยากมากๆค่ะ วิตามิน B12 เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเนื้อนมไข่ มันจะงั้นคนที่เป็นวีแกนจ๋าๆส่วนใหญ่จะขาดวิตามิน B12 หรือคนทั่วไปที่กินอาหารไม่พอ ผู้สูงอายุ ผู้เป็นโรคเรื้อรังต่างๆ มักจะขาดวิตามิน B12 ซึ่งวิตามิน B12 ช่วยอะไรบ้างคะ ช่วยในเรื่องการสร้างหลอดเลือด เม็ดเลือดแดง ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง งั้นคนขาดวิตามิน B12 ก็เพลีย หมอเคยทำคลิปเรื่องวิตามิน B12 ไว้แล้ว หรือคนแล้ววิตามิน B12 ในช่วง อะไรล่ะช่วยในการสร้างใยของใยสมองใยกล้ามเนื้อใยหัวใจคือช่วยการสร้างใยของกล้ามเนื้อต่างๆอะค่ะงั้นคนที่เป็นขาดวิตามิน B12 สมองเสื่อมเป็นโรคสมองเสื่อมได้เยอะมากงั้นไปเช็คดูคนสมองเสื่อมขาดวิตามิน B12 คนที่เป็นโรคหัวใจ ที่กล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ดีกล้ามเนื้ออ่อนแรงขาดวิตามิน B12 หมอก็อยากใส่วิตามิน B12 เนี่ยใน Bio D Plus ด้วยมันจะได้ครบเลยไงก็คือแบบมีสารสกัดทั้ง flaxseed ใช่ไหม flaxseed นี่บอกแล้วได้ ช่วยเรื่องปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีมากๆมีไฟโตเอสโตรเจนไปไล่เอสโตรเจนไม่ดีออกมีลิกแนนมากกว่าทั่วไป800เท่าอย่างเงี้ยมันก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระมีสารสกัดจากบีทรูทซึ่งเพิ่มไนตริกออกไซด์อย่างแรง มีไลโคปีนไลโคปีนนี่เป็นจากสารสกัดจากมะเขือเทศธรรมชาติมากๆเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระงั้นคนที่จะกลัวเป็นมะเร็งอ่ะควรกินไลโคปีนไว้เลยนะอาจจะกินมะเขือเทศหรือจะไม่ฉันไม่สะดวกวันนี้ฉันไม่ค่อยได้กินก็กินไลโคปีนที่มันเป็นสารธรรมชาติเลยค่ะอันนี้มันจะแรงในการต้านมะเร็งในการที่แบบ ผู้ชายก็พวกมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมในผู้หญิงมะเร็งรังไข่ทานไลโคปีนเลยวิตามินซีธรรมชาติแล้วหมอก็ใส่วิตามิน B จาก ผัก ป๊วยเล้งมีแปะก๊วยอีกคือครบเลยอ่ะใน Bio D Plus นะคะ ซึ่ง วิตามิน B12 หมอก็เลยต้องใส่สารสังเคราะห์ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะกินไปแล้วโดยไม่ต้องไปหาวิตามิน B12 เสริมวิตามิน B12 เสริมก็ต้องไปซื้อสารสังเคราะห์อยู่แล้วจะมาเป็นอมใต้ลิ้นจะมาเป็นพ่นใส่ปากจะมาเป็นกินเม็ดแท็บเล็ตอะไรก็ได้แต่คือต้องหาวิตามิน B12 ทานเพราะว่ายุคนี้เรากินอาหารที่แม้แต่เราบอกเรากินเนื้อสัตว์มีการศึกษาคือคนแม้แต่ทานเนื้อสัตว์ก็ขาดวิตามิน B12 เพราะวิตามิน B12 ไม่ได้อยู่ในเนื้อสัตว์นะคือวัวมันต้องสร้างในกระเพาะของมันแล้วออกมาที่เนื้อของมัน ก็คือมันสร้างในลำไส้ของในร่างกายเราแบคทีเรียดีๆในลำไส้ของวัวสร้างของอะไรสร้างซึ่งยุคนี้กินกากข้าวโพดกันแม้แต่กินเนื้อสัตว์ก็ได้วิตามิน B12 น้อยค่ะหมอแนะนำว่าทานเสริมเลยเพราะมันต้องการน้อยมากมันต้องการแค่ 2.4 ไมโครกรัมซึ่งน้อยมากๆเลยค่ะซึ่งเรากินเสริมก็กินวันละเม็ดไปแต่ของหมอนี่คือถ้าเกิดกิน Bio D Plus คือได้พร้อมเลยหมอใส่วิตามิน B12 2 มิลลิกรัมคือพอเลยไม่ต้องไปหาวิตามิน B12 เสริมเลยซึ่งคนสูงอายุขาดกันเยอะมากก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าคน ไม่สะดวกอยากอายุเยอะแล้วเป็นกลุ่มสวจะบำรุงปรับสมดุลฮอร์โมนอยากจะหาอะไรยังไงก็คือทาน Bio D Plus ได้หรือไม่สะดวกก็หาเลยทานกระชายในอาหารทานบีทรูททาน flaxseed ทานมะเขือเทศพวกนี้ปรับสมดุลฮอร์โมนหมดเลยค่ะและอย่าลืมหากลุ่มวิตามิน B ทานจากพืชผักต่างๆแต่ B12 หมอแนะนำว่าอาจจะต้องหาซื้อเสริมแต่ถ้าเกิดกิน Bio D Plus ของหมอก็ไม่ต้องเสริมเพราะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะก็ทานวันละเม็ดเพียงพอเลยซึ่งเนี่ยก็คือหมอก็บอกว่าในกระชายที่หมอพูดเรื่องกระชายเนี่ยมันอยู่ใน Bio D Plus เป็นสารสกัดจากกระชาย แล้วได้ทั้งเพิ่มหลอดเลือด ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ว่าไม่สะดวก ไบโอดีพลัส ก็ทานกระชายค่ะ คั้นน้ำสดก็ได้ แต่แค่กระชายอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ช่วยปรับสมดุลได้เยอะขนาดนั้น คุณอาจจะต้องไปหาบีทรูท flaxseed อะไรทานด้วย ทานจากธรรมชาติเลยค่ะ หมอเนี่ยถึงทานไบโอดีพลัส หมอก็ทานน้ำขิง น้ำกระชายที่มีคั้นสดให้ หมอก็ทานบีทรูทอยู่ในน้ำเหมือนกันเลย นี่เขาจะคั้นน้ำบีทรูท คั้นกระชายน้ำอะไรขิงเขิงคนละขวดขวดกันเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเราทานวันนี้แก้วนี้เป็นน้ำขิงวันนี้มีน้ำกระชายปนบีทรูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานอยู่แล้ว แล้วหมอก็ทานไบโอดีพลัสด้วย เพราะว่าบางวันอาจจะไม่ได้ทานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ว่ากระชายมีประโยชน์ หาทานตามอาหารธรรมชาติ หรือถ้าเป็นหนักๆ แล้วก็อาจจะต้องเป็นทานสารสกัด ถ้าใครสนใจไบโอดีพลัสก็ได้เลย ช่วยบำรุงหลอดเลือด ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ โอเคค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ สวัสดีค่ะ